โอเคครับ เดี๋ยวเราก็จะมารีวิวและสอนทำงานที่เข้ามาใหม่นะครับ อัปเดตมาใหม่เลยนะ ก็จะเป็นงานขับเรือโดยสารนะครับ อ่า นะครับ ส่วนใครจะมาทำงานนะครับ ก็ดูใน GPS ได้เลยนะครับ อ่า รายชื่อสถานที่นะ สถานที่ อ่า เป็นงานขับยานพาหนะนะฮะ อ่า งานขับเรือโดยสารครับผม อันนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นทางไปบ้านไฮโลนะ อ่า นะครับ ก็ให้เรากด N นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ เริ่มทำงานนะ ปุ๊บ อ่า เราก็จะได้เรือมานะครับ ทีนี้ทำยังไงต่อนะครับ เราจะเห็นในแมปนะครับ มันจะมีจุดสีแดงๆนะ อ่า ก็ให้เราขับไปตรงนั้นเลยนะครับ เพื่อไปรับผู้โดยสารนะ นี่นะครับ ขี่ไปเลยนะครับ เป็นเรือนะ ระหว่างทางนะครับ ก็จะมีจุดเหินเรือนะครับ ตรงนี้เลย อ่า เป็นมินิเกมอะไรไปนะ มันๆนะครับ แล้วก็ขี่ตรงไปเลยครับ เรื่อยๆนะ นะครับ งานเพิ่มมาใหม่เลยนะครับ นี่ขี่ไปรับผู้โดยสารนะครับ โอเคนะครับ ผมได้รับตรงนี้นะ ใกล้ๆนะฮะ ก็จะมีอยู่หลายจุดนะครับที่ให้รับนะ อ่า อันนี้ก็คือจุดตรงนี้นะที่ผมจะได้รับนะ มีหลายจุดนะครับ โอเค อ่านมุมซ้ายบนนะครับ มันก็จะมีแจ้งนะครับ อ่า คุณต้องนำผู้โดยสารกลับไปส่งที่ท่าเรือนะ อันนี้ผมได้ระยะใกล้ๆนะ มันก็จะสุ่มนะครับว่าใครจะได้ระยะใกล้หรือไกลนะ ถ้าไกลก็จะได้ค่าจ้างเยอะนะครับผม อ่า อะไรประมาณนี้นะ อ่า ผมก็ขี่กลับไปที่จุดเดิมนะครับ ท่าเรือนะ โอเค มาถึงแล้วครับ นี่ แล้วก็เทียบท่าเลยนะครับ ก็ขี่ชนจุดแดงได้เลยนะ อ่า เป็นงานได้ค่าแรงนะครับ ฮึบ เรียบร้อยนะครับ อ่า ได้มา สองร้อย กว่าเหรียญนะครับ ก็แล้วแต่ระยะทางนะครับ ถ้าระยะทางไกลก็ได้เยอะนะครับ โอเค ถ้าใครอยากเริ่มทำงานต่อนะครับ ก็กดตกลงนะครับ หรือว่าถ้าใครอยากยกเลิกนะ เลิกทำก็กดยกเลิกนะ อ่า สมมุติว่าผมจะทำงานต่อผมก็กดตกลงได้เลยนะครับ GPS ก็จะสุ่มจุดต่อไปให้เรานะ อ่า ดูใน minimap ได้เลยนะฮะ ก็ไปรับคนต่อไปได้เลยนะ อ่า จุดต่อไปผมได้มารับที่แถวสนามบินนะฮะ นี่เลย อยู่ไกลอยู่นะครับ นี่ผู้โดยสารก็ยืนรอตรงนั้นเห็นไหมครับ นี่ ก็ขี่ชนไปเลยนะ เรียบร้อยครับ รับผู้โดยสารมาแล้วนะ แล้วก็กลับไปจุดเดิมได้เลยนะ ท่าเรือนะครับที่เรารับมา อันนี้ก็จะเป็นจุดเหินเลยนะครับ ถ้าใครอยากเหินเรือนะ ตรงนี้เลย โอ้โห เดี๋ยวเรือพัง เดี๋ยวเรือพัง ใจเย็นๆนะฮะ โอเคครับ เรามาถึงแล้วนะครับ จุดแดงๆนะ นี่นะครับ ก็เอาผู้โดยสารมาส่งนะครับ อ่า ปึ๊บ เรียบร้อย อันนี้ผมได้ สี่ร้อย กว่าเหรียญเลยเห็นไหมครับ โอ้โห นะครับ อ่า ถ้าเราอยากเลิกทำก็กดยกเลิกนะครับ เรียบร้อยครับ แค่นี้เองนะครับ เราก็จะได้เงินแล้วนะ ก็ขาดเหลือหรือบกพร่องอะไรของระบบนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ ต้องการให้มีอะไรจะทำอะไรนะ ก็ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ